พี่เป็นคนเข้าคนแรกเลย
ใช่ต้องให้ แก๊ง VPN นะ เข้าก่อน
พี่เดี๋ยวพวกพี่ต้องเข้า
ให้เข้าไป
นี่เหรอ
แม่งเข้าไปแม่งอยู่ข้างหลังเลย
เกี้ยผมเห็นนะขนาดมันลุมพี่หยอง3 คนนะ
กูหิวข้าวเนี่ยมันไม่ได้กินข้าวเลย
เอาไม่ลงแล้วสุดท้ายโดนพี่หยองต่อยตายแล้ว
หมัด damage ที่มันก็โกงเหมือนกันนะเนี่ย
ก็บอกแล้วบัตรบลูทูธนอกระบบ
เรามีกันทั้งหมด8 คันนะ
ฟังนะเขาอยู่กาลาดคาสิโน รอเราอยู่
รอประวันแป๊บประวันแคสอยู่
นี่เรานัดเหรอ
เขานัดเรา
ใครวะหน้าแดมโบน่ะเลือดร้อน นี่ไงตำหิน
ไม่กูกดอ่ะ
พี่ไข่ประมาณมาแล้วพี่
กูกด
พี่หมูประมาณมาแล้วพี่อุ้มเลย สวย
แบบทำคาซีนอยู่เฮียเอ้ยซัดพุ่งไปนู่น
ค่อยๆขับกันไปนะแล้วคันประวานค่อยๆค่อยเร่งตามมา
ไปก่อนเลยไปก่อนเลยเดี๋ยวใครคุมหลังให้
เดี๋ยว แผนที่ผมคิดนะใครชุดหน้ามั่งอ่ะ พี่จอดก่อน
พี่ตีพี่หมูหยองอะหมูหยอง พี่หมูหยอง
เฮ้ยพี่อย่าเพิ่งเข้าอะไรอย่าเพิ่งเข้านะ วันเราขับรถไม่ถึง
เดี๋ยวฟังผมนะผมจะเข้าไปในกระดาษคนเดียวทุกคนไม่ต้องเข้า
ผิดทางนะใครนำมาผิดทางนะ
ได้อยู่ ได้อยู่ทางนี้ได้
ใครขับแลมโบอยู่หลังน่ะจอดทำไม
ทุกคนอย่าเพิ่งเข้าไปใน
อคติกับกูเนาะ
ไม่ใครเนี่ยจะชนตูดผมอยู่แล้วเนี่ย
ฮัลโหลได้ยินไหม
ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบ
อ่าฮะพูดต่อเลย
ทุกคนอย่ายังไม่ต้องเข้านะเดี๋ยวผมจะเข้าไปกับลักกี้แค่2 คนจะไปเช็คจำนวนเขาว่าเขามีกี่คนมีซ่อนมีแอบหรือเปล่า ให้ทุกคนรออยู่ตรงข้างล่างถนนก่อนนะครับแต่ไม่ก็แบบ
ให้เว
เอาให้ใกล้ที่สุดอ่ะใช่
เดี๋ยวผมจะเหินรถลงมา ไอเซนตาโน่ใครอ่ะของมันว่าสีม่วงๆเมื่อกี้
ตอนนี้เห็นแค่6 คันนะคนเราหายไปไหน2 คัน
หลังพี่ยศไอ้นั่นอยู่หลังยังไอ้อะไรวะไอ้ดอย
ลักกี้ไม่ขึ้นทางเมื่อกี้ไป
ไปไหนอ่ะ
คันหน้ารอก่อนนะ เพื่อนยังมาไม่ครบ
ผมจะเข้าไปเช็คกันกับลักกี้2 คน
ที่เหลือรอก่อนครับที่เหลือรอก่อน
ไฮเวย์ครับ
ดออยู่ไหนดอโอเคเห็นแล้วไป
ครับชะลอรอก่อนนะ
ก่อนนะลักกี้
โอ้โหมันใช้คำว่าโชว์เล่นด้วยเหรอ ต่อตอรี่200 โลได้เหรอ
ได้นะไม่ได้นะ
เขาไม่ได้ขับ
ไม่ได้
มีประมาณ12 13 คนนะ
คือตำรวจไอ้เหี้ยโคตรเหลี่ยม ตำรวจโคตรเหลี่ยมเลย
คันนี้มันขับผิดเลนมาสองรอบแล้ว ตำรวจ
เจอมันด่ามันที่สิ
คันข้างหน้าอย่าขับสายไปสายมาเดี๋ยวกันชน
ถึงไหนกันแล้วพี่
อยู่กลาดสาม
ไม่ต้องเข้านะครับ15คนผมดูละ
เขามี15คนเหรอ
15แต่กระดาษนี้ตีได้นะครับลืมบอก
ใช่ใช่ตีได้
ใช่ไม่ใช่
คาสิโนครับทุกคน ตลาดคาสิโนครับ
ผมเห็นอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ
จริงเราไปจอดแอบอีกฝั่งหนึ่งก็ได้นะ
ใครได้ยินประวันปะ
กี้อ้อมดูข้างหลังนะพี่
มันไกลเกินไปอ่ะเพื่อนโดนไม่ทัน
ตลาดคาสิโนครับเขาโทรมาแล้ว
ไม่พี่มาดูตั้งนานแล้วตลาดคาสิโน
ตอนนี้เขาอยู่ตลาดคาสิโน
ใช่เนี่ยตอนนี้พี่
ตอนนี้ก็พอแล้ว
หกคนเลยเหรอ
หลบหลังพุ่มคนนึง
เลยทุกคนมา
เลย
ได้ยินหูทิพย์เฉย
เข้านะ
รีด้วยถ้าได้ยินหูทิพย์อะรีเลย เขาอยู่ในนั้นใช่ไหม เหรอ
ใครแจ้งงานนะครับว่าจะเข้าตรงๆหรือว่าไง ตอนนี้จอดแอบอยู่
แล้วก็จอดรถฝั่งตรงข้ามเขาแล้วก็ใส่กันเลยพี่
ใช่
ปกติเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเพราะว่าอันนี้คือเราเล่นนัดเราไม่ได้แบบว่าไอเนี่ย
โอเคโอเค
ทำแบบที่กูพูดเปล่าคือจอดไปฝั่งตรงข้ามแล้วก็ยืนเรียงแล้วก็จัดนี่เลยจัดชุดแล้วก็ตีเลย
น่าสนว่าปะจอดข้างเข้า
ไปเช็คขวา
ผมกำลังวนเช็คอยู่นะเราหนึ่ง
รอใจเย็นนะแป๊บนึงแป๊บเดียว
ผมขับชนทุกพุ่มอ่ะ
ขวาเมื่อกี้หน่อยละพี่เห็นว่าที่มีต้นไม้ด้วยข้างหลังเรา จะเหลี่ยมหลังเราอ่ะ
ใช่ งั้นเรา
ขับ
ถ้าโล่งก็ได้เข้า
ขับเข้ามาเลยขับมาเลย
ไปเลย
แต่เขาจะฝั่งเขานะเขาอยู่ฝั่งเก็บรถนะ
ใช่ใช่ ค่อยๆเด้อ
เนี่ยนะพี่
ค่อยๆอย่าชนกันค่อยๆไม่ต้อง
ชอบต่อยในนี้เลยวาร์ปติดต้นไม้ตลอด
เฮ้ยเราไม่ต้องเก็บรถเรามาเก็บฝั่งนี้
เรารถมาจอดนี่ฮัลโหล
ไม่ต้องเก็บ
รถก็โดนเขาต่อยตรงนั้นอ่ะใครเก็บอ่ะ
ใครอ่ะ
พอลงรถแล้วนะใครอยู่ชุดหน้าชุดซ้ายชุดขวาจัดเลยครับจัดเลยไม่งั้นมันจะเสียเวลา
ล็อกรถด้วยนะทุกคนล็อกรถด้วยนะ
พี่หมูล็อกรถยังครับ
ล็อกแล้วล็อกแล้วนะนี่ไหม
พี่หมูขึ้นใหม่หายปะขึ้นได้ไหม
ลงรถด้วยทุกคน
พอไหมพอไหม
ชุดซ้ายชุดขวาจัดเลยครับจัดเลยแล้วตัวห้อยก็มาอยู่หลังด้วย
มานี่มึงมานี่ฉลามเดินมาพี่ตำเล้งมานี่
ครบทุกคนยังเนี่ย
ครบแล้วนะครบแล้วนะถ้าเดินถ้าจะไปไม่ต้องวิ่งนะครับเดินไปเอาเดินไปเอาไม่ต้อง
พยายามอย่ายืนเฉยๆนะอย่าให้เขานับ
มาครับเดินเดินบวชเลย
ยืนเฉยๆครับไปเลยนะไปเลย
เดินเดินค่อยเดินค่อยเดิน
พี่ไวเปอร์วิ่งขึ้นเลยพี่ไวเปอร์วิ่งขึ้นเลย
เขามาขวา
ทำอะไรอ่ะ
เขาเล่นซ้ายขวาเหมือนกันนะ
ไปเลย
ไวเปอร์
เขาเล่นเหมือนกันนะเขาเล่นเหมือนกัน
ไวเปอร์วิ่งขึ้นเลย
เข้าตรงกลางหน่อยครับตรงกลางตรงกลางโล่งไปกลางไม่มี
เขาเข้าซ้ายเขาเข้าซ้ายเขาเข้าซ้ายระวัง
มันแบ่ง
วิ่งถมแล้ววิ่งถมเลยเก็บหลังเลย
ถมเลยถมเลยถมเลยถม
ขวาเข้าแล้วก็ซ้ายเข้าเลย
เก็บเลยเก็บเลย
ซ้ายเข้าเลยซ้ายเข้าเลยขวาเข้าแล้ว
เฮ้ยมันวิ่งหนีมันวิ่งหนี
หลังรุ่นอ่ะหลังรุ่นอ่ะมา
มันแยกเรามันแยกเราฮัลโหลมันแยกเรามันจะลุมมันจะลุมใครโดนเยอะบอกด้วยใครโดนเยอะบอกด้วย
ใครโดนใครโดนซ้ายซ้ายซ้ายสองตัว
มาดิกระจอกมึงฟอร์มคุยอะไรอะฮะมา
วิวัฒน์โดนไปช่วยวิวัฒน์หน่อย
สามสามตรงนี้สาม
โดนสอง
เอ้ยใครนอนนี่นอ
โดนตัดสองโดนตัดสอง
ดอปล่อยดอ
โอ้โหโยงอยู่ใครเข้ามาวิ่งมาเข้าอีก
เฮ้ยตรงบังตรงบังตรง
มากพวกเขาวางมากเลย
โดนสามโดนสามตรงนี้สาม
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อยช่วยผมช่วยผมหน่อยเร็วเร็ว
โดนลุม
ด้านหลังผมด้านหลังผมช่วยหน่อยช่วยหน่อยด้านหลัง
ล้มหนึ่งนะล้มอีกหนึ่งนะ
เฮ้ยปล่อยเลยฉลาม
โอ้โอ้โทษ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 มันโดดมันโดด
เฮ้ยหลัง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 ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ช่วยลักกี้หน่อย
ผมไม่ได้เหลือห้าเหลือห้า
ฉลาม
ใครมาตัดกูอีกแล้วเนี่ย
เอาห้อยหลังสองตัวนะระวังนะ
ล้มอีกหนึ่งนะ
ดอแบบป้าดอไหวป้าดอ
ล้มล้มล้ม
โทษ โดนสาม นะเขาลุมผมสามคนเลยนะ
โอ้เขาเยอะว่ะเขาเยอะกว่าเยอะเลย
เขาเยอะมาก หนึ่งนะ
เขาล้มเขาล้มเอ้ยเขาบัฟเขาบัฟ เขาบัฟเขาเล่นบัฟ
เราน่าจะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ต่อยไปต่อยไป
ไอ้ฉลาม
ใครเลือดน้อยบอก
ที่ชอบตัดอยู่เนี่ย
สวย
เดี๋ยวลบอีกหนึ่ง
หมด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 
หมดแล้ว
หมดนะ
หมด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 
โอเคสวย bandage ใช้ได้นะครับ bandage
เราแยกเพื่อนเราให้หมอชุบก่อนนะ
เฮ้ยเรารวบของคนของเราก่อนก็ได้รวบของคนก่อน
เอาของเราไปให้หมอชุบก่อน กี้ทางซ้ายเราโดนเยอะไปนะ ของเราหมดยังเอ่ย นี่แหละเดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าของเขาหรือของเราที่เยอะกว่า
ของเราอย่าลืมแยกชายหญิงให้เขานะ
ไม่ต้องกดเคสแล้วนะคะไม่ต้องกด
ของเราหมดยัง
ไม่ต้องกดเคสกันแล้วนะคะ
น่าจะหมดแล้ว
อันนี้